ครับ สวัสดีครับ ผมธาดานะครับ วันนี้ครับผมได้มีโอกาสครับมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ แล้วก็ได้มาสักการะวัดโสธรครับ หลวงพ่อโสธร จังหวัดฉะเชิงเทราครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพครับ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำร้านตัวนี้ครับ ร้านของฝากร้านนี้ครับ ตั้งเซ็งจั้วครับ ร้านของฝากร้านนี้เลยครับ ร้านนี้ขนมอร่อยมากเลยนะครับ จะมีของทางขนมเปี๊ยะหรือว่าขนมปังอะไรต่างๆครับ ในร้านมีของเยอะมาก สามารถเลือกซื้อครับต่างๆ ให้กับทางคุณพ่อคุณแม่หรือว่าของทางเพื่อนๆได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ